จะทำให้ดูอันเมื่อกี้หลอกข้างบนปึ๊บแทงเห็นไหม ถ้าเขาบล็อกก็ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปสนใจเห็นไหม ปลดอาวุธ เห็นไหมเอาอาวุธเขามาใช้ก็ได้ ถ้าจะไปทางนู้นบล็อกไว้ ตัดหรือไม่ตัด ก็ได้เห็นไหม เนี่ยอาวุธก็เก็บให้มันเรียบร้อยเห็นไหมบล็อก หลอกข้างบนปึ๊บแทง เห็นไหมเป็นต้นผมเฉือนเลย เห็นไหมเป็นต้นเรามาตัดถ้าเขาบล็อก ผมงัด แล้วมาตัด เห็นไหมไปต่อ เห็นไหม แล้วมาปลดอาวุธ ปิดเกม เห็นไหมป้องกันการรุม เห็นไหมรุมฝั่งโน้น ก็ดันไป
จับในลักษณะนี้ก็ใช้ได้ นะ คมแฝกนะครับ โดยอันนี้ขวดพลาสติก นะบีบได้ขวดพลาสติกเนี่ยเห็นไหมเราตีมันไม่มีประสิทธิภาพหรอกแต่ว่าตูดมันจะแข็งเพราะฉะนั้นเนี่ย เราตีไปในส่วนของกล้ามเนื้อลิ้นปี่ ส่วนที่มันเปราะบาง ดิ้วบาตองนะครับนี่คือในส่วนของปากกาแท็กติคอลมาในร่องนิ้ว แล้วจับเหมือนกันนะครับก็เหลือพื้นที่ไว้สำหรับเกี่ยว สำหรับตอก นะเกี่ยวได้ ตอกได้หรือ ตี แล้วล็อกนะเอานิ้วชี้ใส่เข้าไปในห่วงตรงนี้ และอีกอันแล้วมือที่เหลือนะครับนิ้วที่เหลือก็ค่อยๆรวบเข้ามาหัวแม่โป้งก็ประกบข้างบน การใช้นะครับการจับของคารัมบิขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิดมีดแล้วนะครับนั่นหมายความว่าความดุดันมันจะเพิ่มขึ้นนี้ส่วนมือเราจะมีการ์ดแบบไหนก็แล้วแต่ตามสไตล์ที่เราฝึกมานะครับตามสไตล์ที่เราฝึกมาให้คู่กันกับปืนในลักษณะนี้นะครับ ทดแทนกันได้นะครับ ทดแทนกันได้อันนี้